เอามื้อนี้เฮามายามพี่ยามน้องมาซอยการซอยงานเพิ่น มาเบิ่งหน่วยบักเอือนำกันพี่น้อง เดี๋ยวลองนั่งเบิ่งนะเปรียบเทียบ เป็นจังไดหน่วยบักเอือ คักบ่ นี่ล่ะมื้อนี้สิมาแบกขึ้นรถ10ล้อประมาณจัก20รถ ใส่เขาให้เวลาใส่เวลา2ชั่วโมง4คน10รถ10ล้อว่าซั่นว่า เป็นจังได เป็นตะไว้แน่บ่ผู้อยู่บ้านก็พากันใส่เงินก็พากันออกอ่อนด้วยเด้อท่านพ่ออยากกินป่นปลาทูได้ก็กินแน่ ฤดูกินแต่พิซซ่าหลายบ่ไหวแล้วดิ ทุกเม็ดการให้งานเนี่ยเดี๋ยวสาธิต
เดี๋ยวลงอีกคนเดียว
เราจะสาธิตแบกให้เบิ่ง โอ้ อึ๊บ อึ๊บ เออ เลี้ยงไหน ตอนท่าบ่เดี๋ยวเมียปลูกบ้านอยู่นี่ โอ้ยเอาพอพอ พอได้แล้วทายคักหลาย